เราได้พูดถึงผู้นำเขมรแดงที่ถูกตัดสินในฐานะอาชญากรสงคราม ผู้ที่จบชีวิตลงในฐานะผู้พ่ายแพ้ของประวัติศาสตร์ แต่วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของผู้นำเขมรแดงอีกคนหนึ่ง ชายผู้ที่ไม่ได้จบลงด้วยการถูกพิพากษา แต่กลับสามารถพลิกชะตากรรมของตัวเอง จากผู้บัญชาการของระบอบทุ่งสังหาร กลายมาเป็นผู้นำประเทศคนใหม่ และยังคงยืนหยัดอยู่ในตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองของกัมพูชามาจนถึงทุกวันนี้ ชายผู้นี้คือเฮง สัมริน ผู้ถูกขนานนามว่าผู้รอดชีวิตที่ยิ่งใหญ่แห่งการเมืองกัมพูชา เรื่องราวของเฮง สัมรินคือภาพสะท้อนความขัดแย้ง และความซับซ้อนของประวัติศาสตร์กัมพูชายุคใหม่ทั้งหมด เขาคือคนที่เคยสวมเครื่องแบบของเขมรแดง ก่อนจะหันปากกระบอกปืนเข้าสู้กับอดีตสหายของตัวเอง และกลับมาในฐานะผู้ปลดปล่อยที่มาพร้อมกับกองทัพต่างชาติ ชีวิตช่วงแรกของเฮง สัมรินก็คล้ายกับผู้นำเขมรแดงคนอื่นๆ เขาเกิดในครอบครัวชาวนาที่จังหวัดกำปงจาม และเข้าร่วมกับขบวนการต่อสู้คอมมิวนิสต์เพื่อต่อต้านฝรั่งเศสและระบอบของเจ้านโรดมสีหนุ ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น เขาไต่เต้าขึ้นมาในสายทหาร และเมื่อเขมรแดงยึดครองประเทศได้ในปี 1975 เฮง สัมรินก็ได้เป็นผู้บัญชาการทหารระดับสูง และเป็นเลขาธิการพรรคประจำเขตภาคตะวันออก ซึ่งเป็นเขตที่ใหญ่และสำคัญที่สุดเขตหนึ่งของประเทศ แต่ชีวิตในฐานะผู้บัญชาการเขมรแดงของเขาแตกต่างจากเหล่าผู้นำในพนมเปญ เขตภาคตะวันออกภายใต้การดูแลของเขาถูกมองว่ามีแนวทางที่ผ่อนปรนกว่าเขตอื่นๆ มีการสังหารเกิดขึ้นน้อยกว่า และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีนี้เองที่กำลังจะกลายเป็นคำสาป ในปี 1978 พล พต.และเหล่าผู้นำในศูนย์กลางเริ่มหวาดระแวง พวกเขามองว่าผู้นำในเขตภาคตะวันออกมีความคิดแบบเวียดนาม และไม่จงรักภักดีต่ออังกา ความหวาดระแวงนี้ได้นำไปสู่การกวาดล้างครั้งใหญ่ในเขตภาคตะวันออก ทหารจากส่วนกลางถูกส่งเข้ามาเพื่อสังหารหมู่ทั้งทหารและประชาชนในเขตของเฮง สัมรินอย่างโหดเหี้ยม มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่คนเขมรด้วยกันเองกระทำต่อกัน เฮง สัมรินรู้ตัวว่าเขากลายเป็นเป้าหมายต่อไป ชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตรายถึงขีดสุด ทางรอดเดียวของเขาในตอนนั้นคือการทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการหนีตายข้ามชายแดนเข้าไปพึ่งศัตรู นั่นคือประเทศเวียดนาม การหลบหนีของเฮง สัมรินในปี 1978 คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา ที่เวียดนาม เขาและสหายเขมรแดงคนอื่นๆ ที่หนีตายมาเหมือนกัน เช่น ฮุน เซน และเจีย ซิม ได้ร่วมกันจัดตั้ง แนวร่วมสามัคคีสงเคราะห์ชาติกัมพูชา โดยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาลเวียดนาม เพื่อเตรียมการที่จะกลับไปโค่นล้มอดีตสหายของตัวเอง และในเดือนธันวาคมปี 1978 กองทัพเวียดนามก็ได้บุกข้ามชายแดนเข้ามาในกัมพูชา โดยมีแนวร่วมของเฮง สัมรินเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยโดยชาวกัมพูชาเอง กองทัพเขมรแดงที่อ่อนแอจากการกวาดล้างภายในพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว และในวันที่ 7 มกราคม 1979 กรุงพนมเปญก็ล่มสลายอีกครั้ง ระบอบของพลพตสิ้นสุดลง และยุคใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เฮง สัมรินได้เดินทางกลับเข้าสู่พนมเปญอีกครั้ง แต่คราวนี้ในฐานะผู้นำสูงสุดของรัฐบาลใหม่ ที่ชื่อว่า สาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา เขาดำรงตำแหน่งประธานสภาปฏิวัติประชาชน หรือประมุขแห่งรัฐ และต่อมาก็ได้เป็นเลขาธิการใหญ่ของพรรคปฏิวัติประชาชนกัมพูชา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงอำนาจที่สุด แต่มรดกของเขากลับเต็มไปด้วยความขัดแย้งสำหรับคนจำนวนมากที่รอดชีวิตจากทุ่งสังหาร เฮง สัมรินคือวีรบุรุษผู้ปลดปล่อย คือคนที่นำพากองทัพเข้ามาหยุดยั้งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และฟื้นฟูประเทศขึ้นมาจากเถ้าถ่าน แต่สำหรับโลกตะวันตกและกลุ่มต่อต้าน เขากลับถูกมองว่าเป็นหุ่นเชิดของเวียดนาม เป็นผู้นำที่ไม่มีความชอบธรรม เพราะถูกแต่งตั้งขึ้นโดยกองทัพผู้รุกราน ตลอดทศวรรษ 1980 รัฐบาลของเขาต้องต่อสู้กับสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อกับกองกำลังผสมของเขมรแดงและกลุ่มอื่น ๆ ที่ได้รับการสนับสนุนจากจีน สหรัฐอเมริกา และประเทศไทย ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 อำนาจของเฮง สัมรินเริ่มถูกท้าทายจากภายในพรรคเอง ฮุน เซน ซึ่งในขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศ ได้เริ่มสร้างฐานอำนาจของตัวเองขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง ฮุน เซนเป็นนักการเมืองที่หนุ่มกว่า มีความเฉียบแหลมในการเจรจาต่อรอง และสามารถสร้างเครือข่ายความภักดีของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว หลังจากการลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีสในปี 1991 และการถอนทหารเวียดนามออกไป อำนาจที่แท้จริงก็ได้ย้ายไปอยู่ในมือของฮุน เซนอย่างสมบูรณ์ เฮง สัมรินค่อยๆ ถูกลดบทบาทลง กลายเป็นประธานาธิบดีกิตติมศักดิ์ของพรรค และดำรงตำแหน่งในสภาที่ไม่ค่อยมีอำนาจบริหาร แต่เขาก็ยังอยู่ ในขณะที่นักการเมืองคนอื่นๆ ล้มหายตายจากไป เฮง สัมรินก็ยังได้รับการเคารพในฐานะผู้อาวุโสของพรรคประชาชนกัมพูชา และในปี 2006 เขาก็ได้กลับสู่ตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองอีกครั้ง ในฐานะประธานรัฐสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติที่สุดตำแหน่งหนึ่งของประเทศ และเขาก็ดำรงตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนาน เรื่องราวของเฮง สัมรินจึงเป็นบทสรุปของประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชาที่ซับซ้อน เขาคือบุคคลที่อยู่มาแล้วในทุกยุคทุกสมัย จากนักรบในป่า สู่ผู้บัญชาการเขมรแดง สู่ผู้ลี้ภัย สู่ประมุขแห่งรัฐ และสู่ประธานรัฐสภา เขาคือผู้รอดชีวิตที่สามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ แต่คำถามที่ว่า เขาคือวีรบุรุษ ผู้ทรยศ หรือนักการเมืองภักดีนั้น ก็คงจะขึ้นอยู่กับว่า ใครเป็นผู้ตั้งคำถาม และมองมาจากมุมไหนของประวัติศาสตร์